สวัสดีค่ะกับพื้นนะคะ วันนี้ก็คือมาทำเตียงนอนค่ะ เตียงอันเก่ามันเก่าแล้วเนาะเรานอนมา10 15 20 ปีแล้ว มันก็จะมีความหักนะคะ มันทำว่าสามีพี่สมัยนั้นเขาตัวใหญ่เนาะก็เลยต้องมาทำเตียงใหม่ อันเก่าพี่เพิ่งจะยกออกไปไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกเนาะวันนี้พี่ก็เลยยังไม่ได้ดู โอ้นางก็รีบหาอุปกรณ์มาให้ยังไม่ได้มี ยัง
Instructions.
ยามันคือเราทำน่ะ ถ้าพี่ทำเองน่ะ ทุกอย่างมันจะง่ายเย้นางก็มายืนชี้นิ้วว่าโชว์เขาโชว์เขาอันนี้คือหัวเตียงค่ะ เริ่มทำจากหัวเตียงก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวเตียงทำใหม่ ก็คือเราจะซื้อแบบมาต่อเองค่ะ แล้วบ้านอื่น ถ้าทำอะไรแล้วผัวอาจจะทำนะคะ งานอย่างเงี้ย แต่บ้านพี่เนี่ย <laughs> ดูสินั่งจนพุงปิ้นเลยค่ะ อากาศหนาวนะคะ ทุกคนวันนี้ก็คือที่นี่ที่ฟลอริดาแถวบ้านพี่ตอนนี้อยู่ที่4หรือ5องศานะคะ แต่ทางเหนือหิมะตกค่ะ ก็พี่ก็ไม่รู้จะได้นอนกับพื้นหรือนอนเตียงวันนี้ เพราะว่าอันเก่ามันเอาออกไปแล้ว สามีพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> อันนี้ก็เดินวนวนอยู่รอบๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาทำไม่เป็นเขาทำงานอย่างนี้ไม่เป็นจริงๆนะทุกคน ทุกคนที่มีสามีทำเป็นทุกอย่าง แล้วก็ช่วยเป็นไม้เป็นมือนะดีนะ แต่บ้านพี่นะสามีพี่ไม่ได้หรอกค่ะ ต้องทำเอง เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ ว่าพี่จะประกอบเป็นยังไงบ้างกำลังขมักเขม้นมากเลยค่ะ ตอนนี้เจ้านายพี่ก็ยืนถือสมุดคู่มือ เดินไปเดินมา แกอยากช่วยมากเลยค่ะ พี่ขอสมุดคู่มือก็ไม่ให้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกเอง แล้วมันก็ทำให้เราเสียเวลาค่ะ ก็คือกว่าจะได้แต่ละชิ้น พี่ก็ต้องนั่งแบบ โอ้ยคือเป็นอย่างนี้ พอพี่ขออะไรก็จะเป็นคนมาพูดให้พี่ฟังนะแล้วมันก็จะไม่ได้ดั่งใจเรา ถ้าพี่ทำเองอ่ะ มันจะเร็วกว่านี้ แต่อันนี้เจ้านายพี่เขาก็อยากจะทำอยากจะออกความคิดเห็น แต่ทีนี้การยืนมองอ่ะคู่มือของเขานะ่ะใช้เวลานานมาก พี่ก็ทำไปทำมาพี่ก็เริ่มแพ้ฝุ่นค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะก็นี่แหละค่ะ การที่เราอ่ะทำอะไรแล้วสามีเราทำไม่เป็น เราต้องลงมือทำเอง แล้วก็เรื่องบางเรื่องเอาเข้าจริง ๆ นะ เราไม่ต้องแสดงความรู้แล้วก็ความเก่งกับเขาก็ได้ค่ะ ปล่อยให้เขาทำเองบ้างหรือช่วยบ้าง แต่ในกรณีพี่สามีพี่เขาปวดหัวเข่าเขาก็นั่งกับพื้นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนาะพี่ก็เลยต้องทำเองเนาะก็ทุลักทุเลนิดหนึ่งแต่ทำยังไงได้เนาะเราเป็นผู้นำแล้วเนาะเราก็ต้องทำทุกอย่างเองนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนอันเก่านะก็ยังใช้ได้อยู่แต่มันหนักมันเป็นเตียงไม้นะคะ ทุกคนที่ เราเอาออกไปเพราะอีกอย่างหนึ่งเราก็ plan กันไว้ว่า ตอนแรกเราว่าจะขายบ้านนี้ถ้าคุณย่าไม่อยู่แต่ตอนนี้เรามาคุยกันตอนหลังว่า ถ้าขายแล้วเราก็ เสียดาย นะคะเสียดายเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเอาเตียงที่มาประกอบแบบนี้มันจะได้สะดวกมีพื้นที่ข้างล่าง สำหรับเก็บของได้ด้วยเราอาจ จะนะคะถ้าคุณย่าไม่อยู่แล้วเราอาจจะปล่อยเช่านะคะทุกคน นี่ก็เลยเอาเตียงใหม่เข้ามาต่อไว้เลยนะคะส่วนอันเก่าก็ ต้องเตรียมเอาไปทิ้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะทุกคนค่ะตอนนี้จะเห็นว่าพี่ถอดเสื้อทิ้งไปแล้วนะคะร้อนมากค่ะหลังจากถอดเสื้อทิ้งไปแล้วก็แวบไป ทำกับข้าวเย็นให้คุณย่าส่วนสามีก็ ออกไปทำธุระค่ะทุกคนค่ะพี่ก็ต่อให้เสร็จค่ะส่งคุณย่าเข้านอนแล้วนะคะณเวลานี้ที่ทุกคนเห็นก็คือ 6 โมงเย็นแล้วนะคะส่งคุณย่าเข้านอนส่วนสามีก็ออกไปทำธุระเรียบร้อยแล้วก็อาจจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็นู่นเลยค่ะ ทุกคนค่ะก็อาจจะ 3-4 ทุ่มค่ะพี่ก็อาจจะต่อแค่เตียงไว้ก่อนนะคะเพราะส่วนที่นอนก็เดี๋ยววันหลังก็จะเอาเข้ามาเพราะยังมี เตียงเก่าและอันเก่าอีกหลายๆอย่างที่เรายังเคลียร์ออกไปไม่หมดซึ่งพี่ไม่สามารถยกคนเดียวได้นั่นเองค่ะทุกคน คือไม่เก่งก็ต้องเก่งนะคะการเป็นเมียฝรั่งเราจะมา เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อไม่ได้เลยนะคะทุกคนอาหารก็ต้องทำกินเองทุกอย่างไม่ทุกอย่างเลยนะคะอันนี้คือต้องเก่งต้องทำให้ได้คุณไม่เคยทำอะไรมามือไม่เคยด้านก็ต้องด้านค่ะต้องทำให้ได้ทุกอย่างจริงๆค่ะตอนนี้พี่คิดว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวดันเข้าที่ให้มันเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ความสามารถ <laughs> ก็ต้องทำให้ได้คือใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะวันนี้กว่าจะได้เตียงใบนี้มา
เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะก็คงจะประมาณนี้นะคะ <laughs> อันนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ กว่าจะเสร็จคืนนี้ก็คงจะไปนอนห้องรับแขกค่ะว่าทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะไปหายาให้ย่ากินแล้วก็จะอาบน้ำนะคะ ทุกคนค่ะก็คงจะหมดแรงส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาย้ายของพวกนี้ที่เหลืออยู่ออกไปให้หมด ก็จะได้เคลียร์ห้องนี้นะคะ <laughs> แล้วก็จะได้ใส่เตียงใหม่ วันนี้ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือเตียงต่อเองเราก็ซื้อมา แต่ถามว่าถ้าเป็นคนที่ทำเป็นอย่างถ้าพี่ทำคนเดียวมันก็ไม่ได้นานขนาดนี้ แต่สามีพี่เขา อยากจะเป็นผู้นำเนาะก็อยากจะเป็นผู้นำเขาก็อยากจะช่วยอยากจะต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะทำให้ช้า ก็โชคดีที่เขาออกไปทำธุระพี่ก็เลยได้มาทำต่อจนเสร็จนะคะ ก็คืนนี้ก็คงจะไปนอนห้องแขกค่ะต้องไปแค่นี้นะคะ ก็คือพามาดูชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งที่ อยู่เมืองนอกที่ทุกคนคิดว่าสบายแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรลำบากมากนะคะ ทุกคนก็อยากจะสื่อสารไปถึงคนทางเมืองไทยเนาะคนที่ชอบยืมเงินก็ดี คนที่คิดว่าเราสบายก็ดี ให้มองว่าเนี่ยคือชีวิตเมียฝรั่งไม่ได้หายใจทิ้งไปวันๆนะคะ เหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ความสบายไม่มีในโลกเราไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินเราก็ต้องทำงานนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ ถ้าชอบคลิปพี่ปาก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของพี่ปาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ